สวัสดีช่วงบ่ายครับ วันนี้ก็เสร็จแล้วครับ สีจริง สีจริงท้ายเสร็จแล้ว เอาสีนี่นะครับ ไม่ต้องเอาชุดฉาดครับ พระครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวปั๊มจะลงครับ ช่างใหญ่เราเป็นทุกอย่างเลย เชื่อมตัดประกอบสร้างทำสี คนเดียวเสียวทั้งคันครับ เอาทุกอย่างครับ ก็เอาแบบง่ายๆครับ ไม่ต้องเยอะครับ ผมเถียงเจ้าของอู่ครับ เจ้าของอู่ให้ดึงเครื่องออกมาทำสี ผมบอกไม่เอา ช้า เสียเวลาครับ เนี่ยวันนี้ก็สวยแล้วครับ ไม่ต้องเล่นเยอะ แล้วข้างบนก็จะไล่เก็บส่วนที่เป็นเหล็กแค่นั้นครับ พรุ่งนี้ก็น่าจะได้ประกอบ พวกวิน พวกสายพาน ได้ดูสีที่ผู้ใหญ่รักทำนะ ตัวนี้ก็ทำใหม่ครับ ดู ตัวนี้ยิงกระบอกล่างครับ ไม่ยิงข้างแล้วครับ ถังเพชรเจริญครับ ก็จะได้ใส่แล้ว ฝาอุ้ม ฝาตู้ข้างบนเสร็จแล้วครับ เหลือแค่เจาะยึดน็อตใส่ก็จบแล้ว เดี๋ยวรองพื้นโครงนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะเอาสีอะไร ซ้ำซื้อเลขพี่น้องเอ้ย ลุ้นไป สิแล้วยามใด สิได้กลับบ้านไปเกี่ยวข้าวเจ้าของบ่ อ่ะ ลงมาแล้ว เป๊ะยังไม่ได้ควรนะ <laughs> เป๊ะได้ควรมาเป๊ะนะ รุ่นนี้แล้ว มาดดับนา
คนเจาะฝีมือ
เสร็จเรียบร้อยครับ จับน็อต ที่จริงก็ต้องยกขึ้นนะครับ ให้เขาพ่นสีฝั่งคอครับ เสาคอ เชื่อไหมว่า บางที่นะครับ ทำเสร็จทั้งคันน่ะ ค่อยมาอาบสีทีหลังอ่ะ บางอู่นะ เอาจนรถวิ่งได้ทุกอย่างครับ ค่อยมาทำสีก็มีครับ แล้วข้างในครับมันเป็นเหล็กเป็นสนิมครับ มันจะเป็นยังไง ของพิเชษนี่เอาลงครับ ยิงทรายครับ รื้อลงยิงทรายแล้วก็รองพื้นใหม่ เสร็จแล้ว ข้างล่างผมไม่เอาครับ ไม่เน้น อย่าไปซีเรียสมันของเก่า ก็จะประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ มืดค่ำตำตา ฝนกะมา พี่น้องเอ้ย เบิ่ง เวรกรรมชาวนาครับปีนี้ ข้าวกำลังพอเกี่ยว ฝนตก ข้าวล้ม ท่วม น้ำท่วมข้าว คนตากข้าวข้างถนนก็ไหลลงข้างทางเบิด เคราะห์ซ้ำกรรมซ้อน กรรมคนรถบ่ทันแล้ว กรรมคนเกี่ยวก่อน กรรมคนตากข้าว กรรมทุกอย่างครับ กรรมรัฐบาลแบบนี้ เวรกรรมประเทศไทย แล้วราคาพืชผลทางการเกษตรตก ข้าวโพดตก ตกต่ำ น่าจะในรอบกี่ปี 30 ปีได้มั้ง ราคาข้าวโพด ราคาข้าวอินเดียไม่ส่งออก แต่ราคาข้าวไทยครับ ถ้าเบิ่งเด้อ มันจะกดราคาข้าวเปียก ข้าวเปียกน้ำ ข้าวเน่า ข้าวดำ เขาว่าบ่แม่นข้าวดำนี่มันข้าวหว่าน เสร็จแล้วครับ บานรองพื้นครับ น้องหนุ่มบอกอยากได้สีขาว จัดให้สีขาวครับ แปะอยู่เกือบวันหนึ่งนะครับนี่ แค่นี้นะ แปะอยู่เกือบ 1 วันเต็มๆ แต่ต้องพ่นแค่เนี้ย เนี่ย มันสีขาวนี่ครับเนี่ย ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ แต่ว่าดูการแปะครับ โอ้โห ช่างช้างเหนื่อยนะครับ ทำทุกอย่าง ทั้งแปะ ทั้งพ่น เนี่ยเขาเรียกช่างสีมีระดับ มันไม่ได้มีอะไรเยอะแยะนะครับ แต่ว่ามันต้องขนาดนี้ครับ เราต้องปิดเลส ต้องการความเงา เนี่ยจุดที่เป็นเหล็กครับ จุดที่เป็นเหล็กก็ต้องเป็นสีครับ เดี๋ยวมารอลุ้นว่า ผู้ใหญ่รักจะใส่สีอะไรให้ แล้วสีนี้จะขึ้นไม่ขึ้นไม่รู้นะครับ นี่สีเพชรก็ยังเงาครับรถ3 ปีแล้ว ตอนนี้รองพื้นขาวนะครับ เอาสีขาวเนี่ยครับ สีจริงเลยสีขาว อัดฉีดช่างหนึ่งลังนะครับ อัดฉีด ไปอยากเมื่อบานแล้ว ไปอยากไปเกี่ยวเขาลมน้ำแล้วพี่น้องเอ้ย ช่างบอลอากอนซิ่งก็ ไล่เก็บถังอยู่ครับ ถังไฮดรอลิกครับ ตัวนี้ก็เสร็จหมดแล้ว มันจะอะไรนักหนานะนี่แค่ cover นะ ช่างจีนน้องมันจัดเต็มดู ดูครับ ก็ สำหรับวิธีที่โทรมาถามนะครับผู้ใหญ่ก็บอกว่าไม่ขายแล้วครับไม่ขายตู้แล้วครับจะขายทั้งคัน มันมีปัญหาครับขายตู้ไปแล้ว มันไม่ได้สเปค เขา ก็เลยบอกฝาก FC ครับ ถ้าจะซื้อก็ซื้อเป็นคันนะครับ ไม่ขายตู้แล้วครับแต่ก่อนทำตู้ทำอะไรขายได้ แต่มันมีปัญหาภายหลังครับมันเหมือนไม่ใช่ของเราทั้งระบบอะ แล้วบางทีคล่องไม่คล่องก็มีปัญหา ก็คิวต่อไปขึ้นคันนี้ครับ ล่มทำอยู่ชั่วโมงเดียวครับเสร็จนี่ ทำล่มขาล่ม ช่างบอลอากอนซิ่งครับ ก็บอกให้ดลิกครับผู้ใหญ่จัดให้ใหม่ครับพ่นสีใหม่ <laughs> มันก็เหลืองครับ มันจะเป็นสลิมเหมือนได้หรือมึงทั้งลมครับ ยอย มอเตอร์ครับ มอเตอร์บ้วนข้าว นี่ก็เป็นชุดลูกรอกทั้งหมดครับ ลูกรอกทั้งคันนะครับ ก็พรุ่งนี้ก็เตรียมตัวใส่ครับสีแห้งก็เอาขึ้นได้เลยครับบรรเลง ให้หมดครับ เอาขึ้นใส่สายพานครับแล้วก็เดินระบบน้ำมัน เสร็จแล้วครับ นี่ control ครับ control เดินซ้ายครับ ลองไปบางอู่ดูดิสั่งซ้ายเนี่ยเขาด่าเขาให้เขาไม่ทำให้หรอกครับ ทำไปทำเอง ก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้ก็เป็น แก๊ปหน้าฝาตู้นะครับแก๊ปฝาตู้ เดี๋ยวมารอลุ้นว่าจะลงสีอะไรครับ เอาสีจริงเลยเนี่ยเอาสีจริงเลยไหมนี่สีขาวพ่นแลกเลย เหลือวินนะครับวิน พรุ่งนี้ก็ใส่ระบบครับเดินกอง เลด ติดตั้งระบบไฮดรอลิก เขาแผนกช่างสีก็ช่างสีครับดู ติดไฟไว้รอบคันเลย เนี่ยเขาไปชุบมานะครับเนี่ยเขาไปชุบ ดูเขาห่อ ตัวนี้ก็ลักไก่ครับลักไก่ให้ผู้ใหญ่ทำสีให้ครับ นี่สีงานเสร็จแล้วครับ ก็จะประมาณนี้ ดูงานเชื่อมดูการจับ ฝนก็ตกครับตอนนี้ฝนลงเม็ดแล้ว น้องเลย เสร็จสีก็ประกอบถังครับประกอบบันไดก็เสร็จแล้วครับจับน็อต ฝาอุ้มเสร็จหมดแล้ว ชุดบนก็เหลือแค่พ่นรองพื้นครับข้างใน อ่ะ รอติดตามครับ ดึกๆ น่าจะได้ลงสีจริงครับ